อันดับต่อไป เป็นการแสดงพระธรรมเทศนา มงคลที่ 27 ความอดทน แสดงธรรมโดยพระวรวุฒิ จิรธมฺโม เจ้าภาพประจำมงคล บุญนิเวศธรรมสถาน ขอเรียนเชิญเจ้าภาพ จุดเทียนส่องธรรมและเทียนน้ำมนต์ด้วยค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ ขันติเอตัมมังคลมุตตมันติณ บัดนี้ จักได้วิสัชนา พระธรรมเทศนา ในมงคลกถาที่ 27 อันเป็นศาสนธรรมคำสอน แห่งองค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญา ส่งเสริมศรัทธาความเชื่อวิริยะความภาคเพียร และเพื่อสำเร็จธรรมัสวนานิสงส์ แก่ท่านพุทธบริษัท ผู้มีความสนใจ ใฝ่ในธรรมทั้งหลาย ตามสมควรแก่เวลา ดำเนินความตามพระบาลีที่ยกมาณเบื้องต้นว่า ขันติเอตัมมังคลมุตตมัง แปลว่าความอดทน เป็นมงคลอย่างสูงสุดซึ่งพระพุทธเจ้า ตรัสเป็นมงคลกถาข้อที่ 27 คำว่าขันติ แปลว่าความอดทน ซึ่งคุณธรรมข้อนี้เป็นสมบัติ ของบุคคลผู้มีใจมั่นคงแน่วแน่ ไม่ท้อถอยพ่ายแพ้ต่ออุปสรรค เช่นอดทนต่อความลำบาก อันได้แก่ อดทนต่อความหนาวร้อน หิวกระหาย อดทนต่อทุกขเวทนาอันเกิดจากโรคภัย อดกลั้นต่อความเจ็บใจ ในเมื่อกระทบกับอนิถารมณ์ คืออารมณ์อันไม่น่าปรารถนา มีผรุสวาจา คือคำหยาบคายเป็นต้น ธรรมดา บุคคลเมื่อเกิดมาในโลกนี้ ต้องอาศัยร่วมกันเป็นหมู่เป็นคณะ บางครั้ง มีความกระทบกระทั่งกันบ้าง เพราะต่างก็มีกิเลสด้วยกัน แต่เมื่อความโกรธเกิดขึ้นแล้ว ควรใช้น้ำ คือขันติและเมตตา เข้าไปดับความโกรธ ดังมีนิทานเรื่องหนึ่ง อาตมาจะขอหยิบยก เอามาเป็นอุทาหรณ์ให้แก่ สาธุชนญาติโยมได้ฟังกัน ในการครั้งหนึ่ง ก็มีหญิงคนหนึ่งชื่อว่านางเทเวหิ นางเทเวหินี้ ก็อาศัยอยู่ในเมืองสาวัตถี นางเทเวหินี้ เป็นคนที่มีวาจาอ่อนหวาน สุภาพอ่อนโยน มีอุปนิสัยโอบอ้อมอารี เป็นที่สรรเสริญแก่ผู้พบเห็น เป็นที่รักใคร่ ของชาวบ้านแถวๆนั้น ใครๆก็พากันชื่นชม ว่านางนี้เป็นคนดี มีจิตใจดี ไม่โกรธไม่เคืองใคร อยู่มาวันหนึ่ง มีหญิงคนหนึ่ง ก็เข้ามาอาศัยอยู่ เข้ามาเป็นทาส มาทำงานอยู่ในบ้านของ นางเวเทหินี้ นางคนนี้ก็มีชื่อว่านางกาลี วันหนึ่ง นางกาลีนี้ก็มีความคิดว่า นายของเราเนี่ย จะเป็นคนที่ดีจริงหรือเปล่าเป็นคน ที่ดีอย่างที่ใครๆเขาว่าจริงหรือเปล่า จึงมีความคิดขึ้นมาในใจว่า อยากจะลองใจผู้เป็นนายดู ในวันรุ่งขึ้น นางก็แกล้ง นอนตื่นสาย นางเทเวหิ ผู้เป็นนาย เมื่อเห็น นางกาลี นอนตื่นสาย จึงเอ่ยถามนางกาลีว่า ทำไมถึงได้นอนตื่นสาย ป่วยหรือว่าไม่สบายหรือยังไง นางกาลีก็จึงตอบไปว่าที่นอนตื่นสายเนี่ย ไม่ได้ป่วยหรอก แต่เป็นเพราะว่า เกิดความขี้เกียจ นางเทเวหิก็โกรธ จึงได้ต่อว่า นางกาลีด้วย ถ้อยคำหยาบๆคายๆนางกาลีพอ ถูกด่าว่า ก็คิดว่านายของเราเนี่ย นายหญิงของเรานี่ ไม่เห็นเป็นคนดีอย่างที่ใครๆเขาว่ากัน ยังมีความโกรธอยู่เลย แล้วก็นางกาลีนี่ก็ยังมีความคิดอีกว่า จะลองใจผู้เป็นนายอีกครั้งหนึ่ง พอวันต่อมา นางกาลีนี้ก็แกล้ง นอนตื่นสายอีก นางเทเวหิก็ถาม เหมือนวันก่อนอีก นางกาลีก็ตอบเหมือนเดิมอีกว่าที่นอนตื่นสายน่ะเพราะขี้เกียจ เมื่อนางเทเวหิ ผู้เป็นนาย ได้ยิน คำตอบ ดังนั้นก็ เกิดความโกรธขึ้นกว่ามากกว่าเก่าอีก ก็คว้าเอาไม้ลิ่มประตู มาตีหัวนางกาลี จน นางกาลีนี้ก็หัวแตก เลือดอาบ นางกาลีนี่ก็วิ่ง หนีไป แล้วก็เที่ยวร้องประกาศ ให้ชาวบ้านแถวนั้นได้ยิน ว่านายของนางเนี่ย เป็นคนใจร้าย ตีหัวนางจนแตก ตั้งแต่นั้นมา นางเทเวหิ ก็ถูกชาวบ้านติเตียน ภาพ ที่เคยเป็นคนดีเป็นคนสุภาพ ในสายตาชาวบ้านก็ เลือนหายไป นางเทเวหินี้ ก็จึงได้เสื่อมจากความสรรเสริญ ท่านยกเอา นิทานเรื่องนี้มาให้เห็นโทษ ของความไม่มีขันติ ความไม่รู้จักอดทน ท่านบอกว่า บุคคล จะระงับดับความโกรธ ต้องใช้ขันติ และเมตตาจิต ให้เราแผ่เมตตาจิต ไปให้ผู้ที่มีเวรต่อกัน ไม่ว่า เรื่องของการประกอบกิจการงานใดๆตลอดจนการอยู่ร่วมกันในสังคม ก็ต้องใช้ธรรมชื่อว่าขันติ ด้วยกันทางนั้น ฉะนั้นสาธุชนทั้งหลาย เมื่อมีอารมณ์จากภายนอกใดๆทั้งดีและไม่ดีเข้ามากระทบ ต้องมีความอดทน เมื่ออดทนได้ ย่อมได้รับอานิสงส์5ประการด้วยกัน คือประการที่1ย่อมเป็นที่รักใคร่ชอบใจของชนทั่วไป ประการที่2ย่อมไม่มากไปด้วยเวรภัย ประการที่3ย่อมไม่มากไปด้วยโทษ ประการที่4เมื่อตายก็มีสติ ไม่หลงตาย และประการสุดท้ายข้อที่5เมื่อตายแล้วย่อมบังเกิดในสุคติโลกสวรรค์ เทศนาปริโยสาเนในที่สิ้นสุดแห่งพระธรรมเทศนา ด้วยอานุภาพแห่งไตรรัตน์ อันประเสริฐ ขอความสุขสวัสดี พิพัฒนมงคล จงมีแก่สาธุชนทั้งหลาย ผู้สดับมงคลคาถานี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คณะโยมจากบุญนิเวศธรรมสถาน ผู้เป็นเจ้าภาพ ก็พอสมควรแก่เวลาอาตมาก็ขอยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ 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 ขออาราธนาพระคุณเจ้า พระวรวุฒิ จิรธมฺโม รับการถวายเครื่องไทยธรรมจากเจ้าภาพประจำมงคลด้วยเจ้าค่ะ